เด็กๆ
อ่า
อ่านะคะคุณครูเปิดหน้าหลังสุดก่อนอ่ะแบบฝึกหัดเล่มสีขาวนักเรียนก็เปิดค้างไว้แล้วนะหนึ่งร้อยเจ็ด
เก็บกบเก็บ
หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยเก้า อ่ะ วิชาคณิตศาสตร์นะลูกนะวันนี้เรียนสดวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการนับ การเขียน ตัวหนังสือแล้วก็นะคะ ตัวเลขไทยด้วยนะคะ ก็นะคะ อ่ะ เด็กๆมองเห็นดินสอบนโต๊ะไหมลูก
นู่นเลย
เห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
หนึ่ง
อ่ะ
เห็นค่ะ
สอง
อ่ะ มาช่วยกันนับนะลูกนะ อ่ะ เริ่มที่สีเหลือง หนึ่ง สอง
หนึ่ง
สาม
สาม
สี่
สี่ห้า
เจ็ด
เจ็ด
แปดเก้า
แปด เก้าสิบ
สิบ อ่ะ มีกี่แท่งลูก
สิบ
สิบแท่ง
อ่า มีสิบแท่ง คุณครูมัด คุณครูมามัดรวมกัน จากดินสอสิบแท่ง เด็กๆคิดว่าเมื่อมัดรวมกันและดินสอมีกี่แท่งลูก อ่ะ นะคะนำดินสอสิบแท่งมามัดรวมกัน ก็ยังคงเป็นดินสอสิบแท่งเช่นเดิมนะลูกนะ ถ้าวันหลังหนูเจอสิ่งของที่มัดรวมกันหนึ่งมัด แล้วน้องนับไม่ถูกว่ามันมีกี่แท่ง เพราะฉะนั้นสรุปให้เลยวันนี้ว่า ถ้าเห็นสิ่งของหนึ่งมัด เท่ากับหนึ่งสิบ หนึ่งสิบก็คือสิบนั่นเองนะคะ เด็กๆ ถ้าสมมุติว่าคุณครูเพิ่มดินสอไปอีกหนึ่งแท่งจะเป็นสิบเท่าไหร่ลูก สิบเท่าไหร่ลูก
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดเพิ่มไปอีกสองเป็นสิบ
สอง
สิบสองเพิ่มจากสิบไปอีกสามเป็นสิบ
สา
สิบสาม
ม
สิบเพิ่มไปอีกสี่เป็นสิบ
สี่
สิบสี่
สี่
สิบสี่นะคะ ต่อไปสิบเพิ่มไปอีกห้าเป็นสิบ
ห้า
อ่าหน้ามาที่
สิบห้า สิบเพิ่มไปอีกหกเป็นสิบ
หก
อ่าสิบเพิ่มอีกเจ็ดเป็นสิบ
หก
เจ็ด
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 สิบเพิ่มอีกแปดเป็นสิบ
แปด
แปด
สิบเพิ่มไปอีกเก้าเป็นสิบ
ได้ยินไหม
เก้า
เก้า
สิบเพิ่มไปอีกสิบเป็น
เก้า
ไม่ได้คุย
ยี่สิบ
อ๋อมันมองไม่เห็นภาพเลยคุณครูหนูนับไม่ถูกเพราะฉะนั้นไปดูภาพกันเลยค่ะเด็กๆ
แม่ก็เนี่ย มีดินสอสิบมันอีก
อ่า พร้อมหรือยัง
สิบคูณสิบไปด้วย
ต่อไปคุณครูจะใช้กรอบสิบเป็นตัวช่วย อ่ะมาดูไข่ไก่กันนะคะ เด็กๆ ไข่ไก่เต็มกรอบสิบเลย ต้องนับไหมลูก ถ้าไข่ไก่อยู่เต็มกรอบสิบแสดงว่ามีไข่ไก่กี่ฟอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่านะคะ ไข่ไก่เต็มกรอบสิบแสดงว่ามีสิบฟองสิบกับหนึ่ง สิบแล้วสิบเท่าไหร่ลูก สิบเท่าไหร่คะ อ่าอย่าอย่าขีดหน้าจอนะลูกนะ เดี๋ยวมันมองไม่เห็นลูกนะ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดอ่านะคะสิบกับหนึ่งเป็นสิบ เท่าไหร่ลูก สิบเอ็ด
สิบ เอามามาลูกมาเริ่มมา
สิบเอ็ดนะคะ
สิบเอ็ดค่ะ
เอ็ดค่ะ น้องอย่าอย่าขีดหน้าจอนะลูกนะอ่ะ มาแล้วเดี๋ยว แป๊บนึง เดี๋ยวคุณเพื่อนดูก่อนนะว่ามีใครเข้ามาใหม่บ้างยังไม่ได้ทักทายนะคะ น้องฟีนอ่านะคะ สวัสดีนะคะน้องฟีนน้องภูมิกำลังเข้ามาเจกำลังเข้ามาเดี๋ยวรอรอสมาชิกอีกสักหนึ่งนาทีนะลูกนะอ่า เจจ๋าสวัสดีค่ะน้องภูมิสวัสดีค่ะใครเข้ามาทีหลังคุณครูยังไม่ได้ทักทาย อ่าเรียกคุณครูได้เลยนะคะเด็กๆตอนนี้เรากำลังจะไปสู่บทเรียนกันอยู่นะคะรอรอแป๊บแป๊บนึงนะลูกนะ อ่า เข้ามาใหม่คืออันดานะคะน้องเจน้องฟีนแล้วก็น้องภูมินะคะลูกนะ ตอนนี้เรายังไม่ได้สู่บทเรียนเมื่อกี้เราเล่นเกมเข้าสู่บทเรียนกันไปนะคะ ฟีนมาแล้ว เจมาแล้วนะคะ โอเคนะคะ อ่าเมื่อกี้นะคะเรายังไม่ได้เริ่มต้นเข้าสู่บทเรียนเนี่ยนะคะเจครับเจได้ยินครูไหมลูกโอเคทุกคนพร้อมแล้วนะคะ พร้อมแล้วนะลูกนะ พร้อมแล้ว อ่า ทุกคนบอกว่ามีไข่สิบเอ็ดฟองเวลาเราเขียนเลขฮินดูอาราบิกเราเขียนเลขหนึ่งฮินดูอาราบิกคล้ายกับอะไรลูกนึกถึงเสาธงนึกถึงเสาธงไหม อ่า สิบเอ็ดหนึ่งกับ หนึ่งกับอะไรลูกสิบเอ็ด
หนึ
หนึ่งกับ่
ง
หนึ่งกับหนึ่ง
หนึ่ง
ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมคะว่า อ่ะ หนึ่งกับหนึ่งเป็นสิบจำนวนนับสิบเอ็ดเขียนเป็น
เป็นสิบเอ็ด
เลขฮินดูอารา บิกนะคะ ต่อไป ต่อไปเลขสิบเอ็ดไทยอ่าสิบเอ็ดไทย เวลาเขียนสิบเอ็ดไทยให้เริ่มจากหัวนะลูกนะม้วนหัวกลมๆลงข้างล่างไปข้างหน้าแล้วก็ขึ้นข้างบนแล้วก็ลงข้างล่างนะคะสิบเอ็ดเลขหนึ่งไทยก็มีหนึ่งกับหนึ่งเช่นเดียวกัน
หัว
ต่อไปการเขียนตัวหนังสือสะกดได้ไหมลูก สออีบอ
สิบเอ็ด
สออีบอ
สิบ
สออีบอสิบ อเอดอเอ็ด
ร้อย เอ็ด
เอ็ดอ่าเก่งมากจ้า
ดูให้พอดี
ต่อไป
ว่ามาวันไหน
ไปกินขนมกันไหม ไปกินขนมกันไหมเด็กๆ อ่ามากินขนมกันรู้จักไหมขนมอะไร อ่าขนมกะหรี่ปั๊บพร้อมแล้วพร้อมแล้วนับเลยลูกพร้อมแล้วนับเลย
หนึ่ง สอง สามสี่ห้า
สี่
หก
เจ็ด
แปด
เจ็ด
เก้า
แปด
สิบสิบเอ็ด
เก้า
สอง
สอง
อ่า
นี่ก็ตัด
นะคะบางคน
สอง
ตัวเปื้อนตรงไหนก็ตัดเปื้อน
นับเสร็จแล้วอ่าสิบกับ
สอง
ทางซ้ายมีสิบทางขวามีสองนะคะสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาสวัสดีนะคะตอนนี้
สองหนึ่งครับ
ไปได้นิดเดียวลูกนะ ตามทันเดี๋ยวที่ผ่านมาข้อเดียวเองนะลูกนะสิบกับสองคือจำนวนนับอะไรเด็กๆอ่าสิบกับสองคือจำนวนนับอะไรคะ สิบสองมีมีอะไรบ้างสิบสองเวลาเราเขียนสิบสองมี มีหนึ่งครับ อ่าหนึ่งกับสอง
กับสอง
หนึ่งหนึ่งเสาธงสองคอเป็ดอ่านึกไม่ออกเลยคุณครูหนูจะเขียนยังไงอ่ะ นะคะมีชื่อให้ด้วยหนึ่งเสาธงสองคอเป็ดอ่าสอง
โอ้ยโบดิหนึ่งกับหนึ่ง โบดิ
ต่อไปเลขไทย อ่าเลขไทยมีหนึ่งกับสองนะคะหนึ่งเลขไทยกับสองเลขไทยหลักการเขียนเลขไทยนะคะให้ม้วนหัวก่อนนะลูกนะ ม้วนหัวก่อนนะคะต่อไปตัวหนังสือมาสะกดพร้อมกันนะคะ
โอ้ยโบดิ
อ่าสะกดพร้อมกัน
สองสี่
สออีบอ
สิบ
อ่าสออีบอสิบ
ร้อย ร้อย
สอง
สอองอ สองสิบ
สอง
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 อ่าเก่งมากนะคะไปจำนวนนับต่อไปนะคะ
สองหนึ่งสอง สิบสอง ข้างหลัง
ครูอ้อย
ค่ะ
ทำไม่ทันข้อแรก
ไหนลูก
ขอโทษ
สาม
ข้อไหนลูก
ข้อแรกทำไม่ทัน
มีเลขสิบกับเลข
สาม
ข้อไหนคะ
เรียนเรียนไปเลย สอง
อ่าเดี๋ยวคุณครู
สาม
อ่ะไปไปไปข้อต่อไปเลยนะคะ
สาม
หนึ่ง
อ่ะ
ต้องเลยนะ
อ่ะมีขนมเค้กกี่ชิ้นลูก
สิบสาม สาม
สิบสาม มีขนมเค้กสิบสามอ่ะช่วยกันนับพร้อมหรือยังหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สามสี่ห้าหกเจ็ด
แปดเก้าสิบ
แปดเก้าสิบ
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสามมีหนึ่งกับ
สองสามสองสาม
หนึ่งกับอะไรลูก
สามสามสาม
หนึ่งกับสาม อ่าหนึ่งกับสามหนึ่งเสาธงสามเหมือนปีกอะไรลูกปีกนกนั่นเองนะคะ
โออา สาม
ต่อไปเลขไทยเลขไทยก็มีหนึ่งกับสามนะคะ
โออา
หลักการเขียนเลขไทยม้วน
ม โออา
กลมๆก่อนนะลูกนะ
โออามสาม
ม้วนหัวก่อน ต่อไปตัวหนังสือสะกดพร้อมกัน
โออามสาม
สออีบอ
สอ
สอง
ง
บอสิบ
อ่าสออีบอสิบ
สอง
สออา
สาม
มอ
สาม
สาม ว่าสิบ
สิบสา
สามนะคะต่อไป
ม
เด็กๆรู้จักขนมชิ้นนี้ไหมอ่านรู้จักไหมขนมอะไร
ขนม
บ้าน บ้านเราเรียกว่าขนมค่อมแต่ว่าภาษาทางราชการเขาเรียกว่าขนมสอดไส้นะคะกินแล้วมีประโยชน์นะคะอ่ะต่อไปช่วยกันนับขนมสอดไส้ลูก
นมก็
ขนมสอดไส้ เต็มกรอบสิบนี่ทายได้ไหม
ครูอ้อย
ทายได้ไหมว่ามีจำนวนกี่ชิ้นเต็มกรอบสิบแสดงว่ามีอยู่
สาม สิบสี่ชิ้นค่ะครูอ้อย
ค่ะ
เลข
มองไม่เห็นนะลูก
สิบสี่ชิ้นค่ะ
อ้าวสิบสี่ชิ้น
สิบสี่ชิ้น
นะคะสิบสี่ห่อนะคะอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบถ้าเต็มกรอบสิบแบบนี้ถ้าเราไม่อยากจะนับนะคะพอรู้สัญลักษณ์ว่าเต็มกรอบสิบเราก็เข้าใจได้เลยว่าเต็มสิบสิบกับสี่เป็นสิบ สิบอะไรลูก
สิบสี่
สิบสี่มีหนึ่งกับ สี่ถ้าเรานึกไม่ออกว่าหนึ่งนะคะเรานึกถึงเสาธงแล้วก็สี่เก้าอี้ไว้ต่อไปเขียนเป็นอาราบิกแล้วก็ตามด้วยเลขไทย
ที่หนึ่งกับสี่
เลขไทยก็มีหนึ่งกับสี่เลขไทยอย่าลืมม้วนหัวกลมก่อนนะลูก ต่อไปตัวหนังสือสะกดพร้อมกันนะจ๊ะเด็กๆเราแข่งกับเวลานะลูกนะเดี๋ยวพอถึงเวลามันจะ อ่ะสออีบอ สิบสออีสีสีไม่เอก
ร้อยบอสิบ
สิบสี่นะจ๊ะ ต่อไป
ร้อย
จำนวนนับต่อไป อ่ะขนมถ้วย
เขียนเขียนเลยสองอีโบสิบ
เด็กๆเคยกินขนมถ้วยไหมลูก ขนมถ้วยนะคะขนมถ้วยพร้อมหรือยังจ๊ะ
อี
พร้อมหรือยังเอ่ยพร้อมแล้วไปกัน
เขียน
เขียนอีกที
เลยอ่าหนึ่งสองสามสี่
สองสามสี่ห้า
ห้า หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปดเก้าสิบ
แปด เก้าสิบ
สิบแล้ว
ไอ้ไหน
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบ
เอ็ดสิบสอง สามสิบสี่สิบห้า
ห้าเก่งมากจ้าอ่ะ ไปดูเฉลยกันอ่ะ สิบห้ามีหนึ่งกับ
โอ้ยวันนี้
หนึ่งกับหนึ่งกับห้า ห้าอยู่หลักหน่วยหนึ่งอยู่หลักสิบอ่ะก็เลยอ่านว่าสิบห้านั่นเอง ต่อไปเลขไทย
อ่า ข้อไหนเนี่ย
เลขไทยก็มีหนึ่งกับห้านะคะ
โอ้ยโบ
คะ
ข้อไหน
สิบ
ม้วนหัวกลมๆนะคะ
โยล่า
ม้วนหัวกลมๆนะคะเลขหนึ่งลงข้างล่างไปข้างหน้าขึ้นข้างบนสิบห้า
สอ
แต่
อี
อย่า
ดู
บอ
ลืมว่าห้า
ไม่แบบ
สิบ
มีหัวบนด้วยนะลูกนะ
ออาห้า
ไม่ใช่งออางาลูกหออาหารลูกนะ
ห้า สิบ ห้า
โอ้
อ่าสะกดสิบห้าพร้อมกันนะจ๊ะเด็กๆสออีบอ
บอกนี้ได้แล้ว
สิบหออาหาไม่
สี่
เขียนดู
โอ ห้า ห้า นะเก่งมากจ้ะ ต่อไป กินขนมกล้วยแล้วต่อไปกินขนมตะโก้รู้จักตะโก้ไหมลูก
สอง
อ่าไม่รู้จักตะโก้นะคะตะโก้จะ มีหน้ากะทิด้วยนะคะ อ่านะคะต่อไปช่วยกันนับขนมตะโก้กันนะจ๊ะ อ่าพร้อมแล้วบางคนนับไปแล้วไม่เป็นไรอ่ามีอยู่สิบกับอะไรลูก
สิบหก
สิบกับ
สิบหก
กับหกอ่าสิบแล้วสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
แม่เล็กว่าแม่ว่า
สิบหกมีหนึ่งกับ
เป็นข้อสอง
หาตัว
หก
มีหนึ่งกับหกอ่าเขาบอกว่าหนึ่งเสาธงหกหัวตกอ่าหกหัวอยู่ข้างล่างนะคะ
สิบหกมีกับ นี่ก็ต้องเดิน
ต่อไปเลข
อืมหัวหาไม่ตัว
สิบหกไทย นะคะ
ภาษาไทยก็ดูเลย
การเขียนนะคะเลขหนึ่งเมื่อหัวกลมๆนะคะลงข้างล่างไปข้างหน้าขึ้นข้างบนลง
อ่า
โอ้ก็
ข้างล่างนะคะต่อไปหกไทยนะคะ
ตอนนี้เป็นไงที่เราเนี่ยที่เราบนกับผู้หญิงมาเลย
หลังมันจะโกงหน่อยๆนะลูกนะเขียนให้ถูกต้องนะลูกนะ
เออ
ต่อไปสะกดพร้อมกันสิจ๊ะ
สิบหกเอาแต่ก็
อ่าสะกดสิบหกพร้อมกันคำว่าสิบหกตัวหนังสือ
บอ บอสิบ
อ่าเก่งมาก
ออุ
หอโอก
อ หก
อ่าหอโอกหกสิบหก
ห
นะ
โอ้
เก่งมากนะจ๊ะ
โอ้ โอ้
ต่อไป
โอ้
อ่ะ ขนมอะไรลูก
ต่อไปเลย
ขนมไทยนะคะขนมไทยนะคะ ทองหยอดนะคะฝอยทองขนมจีบนะคะ
เลี้ยง บ้างวันนี้
อ่ะพร้อมหรือยังลูก
แม่ เรียนแล้วนะแม่
พร้อมหรือยังคะ พร้อม
ตา
พร้อมแล้วค่ะ
แล้วไปกันเลยค่ะอ้าวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะนะคะอยู่เต็มกรอบสิบเลยนะคะนับได้สิบอ่ะฝั่งนี้ละลูกสิบแล้วสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
สามสี่ห้าหก เจ็ดเก้า สามสี่
แม่
สิบ
ห้า
เดี๋ยว
เจ็ด
สิบเอ็ดเก่งมากลูกอ่ะมาดูจำนวนนับเขียน
เจ็ดเขียนยังไงคะของเลข
เลขฮินดูอาราบิกนะคะ หนึ่งกับเจ็ดอ่ามี
ตีไม่ตั้ง
อีกค่ะแม่
หลักการจำด้วยนะคะ มีหลักการจำด้วยหนึ่งเสาธงเจ็ดขาเป๋แสดงว่ามันไม่ค่อยตรงใช่ไหมลูก
นั่นหนังปัญหากัน
ต่อไปนะคะ เลขไทย
ไหนเนี่ยให้ดูดิ
มีหนึ่งกับ เจ็ดเหมือนกันนะคะ เลขเจ็ดนะคะ ลูกสังเกตดีๆนะคะ เลขเจ็ดจะต่างจากเลขสามเลขสามตรงกลางจะอยู่ นะคะ ตรงกลางจะลงมาถึงข้างล่าง ลงมาตรงหัว แต่เลขเจ็ดไทยนะคะโค้งลงไปนิดเดียวนะคะแล้ว
เอ๊ะน้องมันเขียนอะไรที่เด็ด
ไปนะลูกนะ
เขียนไปเลยนี่สิบเจ็ด
สามไทยกับเจ็ดไทยหนูลองสังเกตดีๆนะลูกนะ
นี้ เจ็ด เขียนเลย
ต่อไปตัวหนังสือนะลูกนะ
ดูเด็ดของง่ายมันตาย
อ่าสะกดพร้อมกันตอ
มันก็เขียน
ไม่ใช่ครูผมมาถึง
อีกอ สิบ
คุณครูได้ยินไหมคะ
ดอ อะไรลูก พี่มังกรเดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกนะครูได้ยินแวบๆ
ไม่ได้เขียนนี่สิบ เจ็ด
ไม่น้องผม
ดอเอดอ
โอ้ไม่ใช่ครู
เจ็ด
ตัวอย่างของครูเอ้ยนี่
สิบเจ็ดอ่าเด็กๆบอกว่าคุณครู
โอเคมันผม เลยลูก
สระเอสระอะหายไปไหนสระอะเปลี่ยนไปเป็นไม้ไต่คู้เมื่อมีดอเด็กเป็นตัวสะ
โบเจตริง รอยโบเจ
ไม่
กดนะลูกนะอ่าสิบเจ็ดผ่านไป ต่อไป
เอา
ต่อไปนะคะ อ่ะมาถึงขนมวุ้นบ้างขนมวุ้นบ้างนะคะพร้อมหรือยังพร้อมแล้วนับเลยลูกใครนับเสร็จก่อนส่งเสียงเลยนะคะ
หนึ่งสองสาม
นับเร็ว
แปด เจ็ดแปดเก้า
อ่าเก่งมาก
นับเร็ว
สิบเอ็ดสิบสอง
ค่ะเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่ง
เออ
สามสิบสี่สิบ
อ่าสรุปแล้วมีวุ้นกี่ชิ้นลูก
นะ
แปด
สิบแปดชิ้นอ่าฝั่งนี้มีอยู่สิบ
แปด
ฮะ
ฝั่งนี้มีอยู่ แปดอ่าสิบกับแปดรวมกันเป็นสิบ
แปด
อ่าสิบแปด
แปด
อ่ามีหลักการจำด้วยสิบแปดมีหลักการจำด้วย
ออกอ่ะ
หนึ่งเสาธงกับแปดไข่แฝด
เรียน
แสดงว่าไข่แฝดมีไข่แดงกี่กี่
ตัวเล็ก เรียน
ลูก ไข่แฝดเวลาเราตอกไข่ออกมาถ้าเป็นไข่แฝดข้างในจะมีไข่แดงอยู่กี่
นับจำนวนด้วยเลย
สองนั่นเองนะคะก็เลยเรียกว่าแปดไข่แฝดมี คล้ายๆแบบ นะคะ ต่อไป สิบแปดไข่ค่ะ อ่าสิบแปดไข่มีหนึ่งไข่กับแปดไข่นะคะ
ไหนยังรู้แล้วยังรู้ ยังไป
อ่าเลขแปดนะคะจะมีอยู่ด้านล่างสังเกตดีๆนะลูกนะ ต่อไป ตัวหนังสืออ่าสะกดพร้อมกันนะคะ
ทำไมไม่กดกลับไปนับอ่ะ
สอ อีกอ สิบปอแอดอแปดสิบ
แปด
แปดนะคะหลักการเขียนเวลาเราสะกด
แปด
ที่เจ้า
ทำไมต้องสะกดกอก่อนแล้วสระแอปอแอ หลักการเขียนสระแอต้องอยู่หน้าพยัญชนะคือปอปลานั่นเองนะลูกนะเราจะไม่เขียนปอปลาก่อนแล้วก็เขียนปอนะคะเขียนสระแอทีหลังนะคะหลักการเขียนสระแอไว้หน้าปอปลานะลูกนะอ่านว่าสิบแปด
นี่อันนี้
ขนมเข่ง
นะคะ
ฟังครูสอน
ต่อไป
หน้าต่อไปเลยนะคะนี่ เออหน้าต่อไปเลย
อ่ะขนมต่อไปขนมชั้นอ่ะเด็ก
เอาใส่
เออ
ๆพร้อมแล้วนับเลยค่ะว่ามีขนมชั้นกี่ชิ้น
ขนมชั้น
เขียนให้บอย
อ้าวค่ะ
อ่ะโทษนะลูกนะอ่ะ นับดูค่ะมีขนมชั้นกี่ชิ้น
เออก็ถูกไหมใกล้
ใครนับได้แล้วเอ่ย
ค่ะ เก้า
สิบเก้า
อ่าน้องพิมพ์เสร็จแล้ว
เก้า
เขาเขียนสิบแปด้เขาไปสิบเก้านั่นนะ
อ่าทุกคนเสร็จหมดแล ว อ่าเก่งมากมีขนมชั้นทั้งหมดสิบ
สิบสิบ
สิบเท่าไหร่ลูกสิบเก้า
เก้า
เอาเข้าไปสิบเก้า
นะคะ เก้าสิบเก้ามีหนึ่งกับ
เก้า
หนึ่งกับ เก้าหลักการจำนะคะหลักการจำหลักการจำหนึ่งเสาธงกับเก้าหัวตั้ง
เก้า หนึ่งกับเก้าหนึ่งกับเก้า
นะคะ
ที่สวัสดิ์
นึกดีๆนะคะอย่าสลับกับหกนะลูกนะเก้าหัวจะตั้งส่วนหกหัวจะอยู่ข้างล่างนะคะ เลขไทย
เขียนเลขไทยนะลูก
เก้าเก้ามีหนึ่ง
เก้าหัวตั้ง
โอ้ยนี่นะ
กับ เก้านะคะหลักการเขียนเช่นเดิมนะลูกนะม้วนหัวกลมๆก่อนแล้วก็ลากไปตามหลักการเขียนเลขเก้านะคะตรงกลางต้องถูกข้างล่างนะลูกนะ
ใช่ อ่า สิบเก้า
ต่อไป อ่ะสิบเก้าตัวหนังสือพร้อมที่จะสะกดแล้วใช่ไหมคะ อ่ะสะกดพร้อมกันจ้า
เอา
สออีบอ
เอา
สิบ
บ
เอาไม้ทู
เก้า
เก้าสิบเก้านะคะ ต่อไปไปจำนวนนับต่อไป
ไม่เอาดูให้เสร็จก่อนแล้วค่อยทำ
อ่ะ
ค่อยส่งถึงที่จะทำ
มีขนมเปี๊ยะกี่ชิ้นลูก
เรามา
อ่ะพร้อมแล้วนับเลยจ้า
สิบชิ้นเก้าสิบชิ้น
อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เก้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอ็ดสิบสอง แปดเก้า
สิบกับสิบเป็น
สิบ
สิบกับสิบรวมกันิเป็นยี่สิบเก่งมากจ้า
ยี่ส บ ครับ
อ่ะต่อไปยี่สิบมีจำนวนนับอะไรกับอะไรจ๊ะ สองกับ ศูนย์นะคะสองกับศูนย์ สองคอเป็ดอ่ะศูนย์นึกถึงไข่ไก่นะคะนึกถึงไข่ไก่
ก็คือมา ยี่สิบ เป็นสองกับศูนย์
เวลาเขียนเลขไทยเลขศูนย์จะกลมเหมือนส้มนะลูกนะ ต่อไปสะกดคำว่ายี่สิบนะจ๊ะ ยออียีไม่เอก ยี่สออีบอ
ยี่ ยี่เมยี่
สิบ อ่ายี่สิบนั่นเองนะจ๊ะ
สิบยี่สิบ
เหลือเวลาอีกแปดนาทีนะคะ สิ่งที่เราเรียนรู้ในวันนี้มีจำนวนนับอะไรบ้างอ่ะมังกรขอหนึ่งจำนวนจ้ะ
ทำด้วย
มังกรจ๋า วันนี้มังกรเรียนจำนวนนับอะไรไปบ้าง ขอหนึ่งจำนวน
สี่
สิบสี่น้องแพมน้องแพมได้เรียนจำนวนนับอะไรไป
ยี่สิบ
อ่าแพมได้เรียนจำนวนนับอะไรไปลูกขอหนึ่งจำนวน
สิบห้า
สิบห้าสิบสี่สิบห้าน้องไปได้นับได้อ่ะคุณครูขอหนึ่งจำนวนจำนวนอะไรก็ได้
เอาเร็ว หนึ่งสี่
อ่าตอบแล้ว
หนึ่งกับสี่
อ่าโอเคภาคินจ๋าภาคิน จำนวนแรกที่เราเรียนภาคินได้เรียนทันไหมลูก จำนวนนับแรกไม่ทัน
โอ้โอ้ย
อ่าจำนวนนับแรกที่เราเรียนกันวันนี้ก็คือสิบเอ็ดภาคินครับสิบเอ็ดมีหนึ่งกี่ตัวครับ
สองอี
สองตัวพี่กันตาคะ
โล โลอีโบปู
พี่กันตาคะ
ค่ะ
สิบหกมีหนึ่งกับอะไรลูก
คุยเป็นยาความ
สิบหกหนึ่งอยู่ข้างหน้า
หนึ่งกับหก
จำนวนนะอ่าหนึ่งกับหกหนึ่งอยู่หน้าหรือหกอยู่หน้าลูก
หนึ่งอยู่นะ
หนึ่งอยู่หน้า
หกอยู่ข้างหลังอ่าต่อไปพี่หมูแฮม พี่หมูแฮมครับสิบเอ็ดหนึ่งอยู่หน้าหรือหนึ่งอยู่หลังลูก
บอกไป
สิบเอ็ดหนึ่งอยู่หน้าหรือหนึ่งอยู่หลังลูกสิบ
น้องไม่ได้ยินบอก
ครูอ้อยหมดไม่ได้ยิน
เอ็ด อ๋อหนูไม่ได้ยินนะครูข้ามไปก่อนนะลูกนะเดี๋ยวถ้าหนูเดินลงมาข้างล่างหนูมาหาครูนะ
พูดว่าไง สองอยู่โบติดนะ
อันดาจ๋ายี่สิบมีสองกับอะไรลูก
หนูไม่ได้ยิน
มีสองกับอะไรถึงอ่านว่ายี่สิบ
สองกับศูนย์
สองกับศูนย์พี่ภูมิครับ
อะไรอีกตัว
ยี่สิบ อะไรอยู่หน้าสอง มีไหมไม่มีแล้วเพราะฉะนั้น
น้องตัว
ยี่สิบสองอยู่หน้าหรือสองอยู่หลังคะพี่ภูมิ
แต่ว่าได้อีเนี่ย
ทำตัว
พี่ภูมิได้ยินคุณครูไหมไม่แน่ใจ
อ่าน้องไป ทำหน้าหนึ่งถึงสิบก่อนมาตั้งแต่หน้าหนึ่ง
พี่เจจ๋า สิบสามมีหนึ่งกับอะไรเอ่ย
เขียนเลขไทยดี
เจจ๋า
เต็มอยู่ทั้งตัวเลย
สิบสามมีหนึ่งกับ
ถึงสิบเท่าไหร่น้องไป
ครับ
หนึ่งกับสามเก่งมากน้องเพลงคะ
เห็นเลขอาราบิกกับเลขไทยยี่สิบตั้งแต่
น้องเพลงคะน้องเพลงเลขที่เท่าไหร่ จำได้ไหม
เลขที่ เลขที่สองค่ะ
เลขที่สองจำนวนนับอะไรบ้างที่มีเลขที่สองอยู่ด้วยเมื่อกี้นึกออกไหม
ใส่กางเกง
จำนวนนับอะไรที่มีสองประกอบอยู่ด้วย
ครูอ้อย ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบมีคนเรียกคุณครู เดี๋ยวคุณครูหาก่อน
อ้อย
ใครยังไม่ได้ตอบน้องน้องฟรีนอยู่ไหน
ห้องแม่เสียง เสีย
เดี๋ยวครูหาน้องฟิล์มแป๊บนึงอ่ะน้องฟีนน้องฟีนน้องฟีนจ๋า สิบหกมีหนึ่งกับอะไรลูกสิบหกอ่ะหายไปแล้วน้องฟิล์ม
หนึ่งกับหก
อ่าหนึ่งกับหกน้องฟิล์มอยู่ไหนเดี๋ยวครูหาอ่าน้องเจอน้องฟิล์มแล้วน้องฟิล์มจ๋า
มีหนึ่ง
อ่านะคะสิบเก้า หนึ่งหนึ่งกับอะไรลูกสิบเก้า
เป็นมันเขียนแบบนี้สิบ
หนึ่งกับเก้าค่ะ
หนึ่ง เก้า อ่านะคะคงไม่มีใครตกหล่นไม่ได้ตอบนะ
เป็นเป็น สิบเอ็ด
นะจ๊ะเด็กๆอ่าเหลืออีกสี่นาทีเดี๋ยวมาทวนข้อที่หนึ่งให้ให้เพื่อนนะลูกนะเพราะเมื่อกี้เพื่อนยังเข้ามาไม่ทันอ่ะ เมื่อกี้คุณครูเข้าสู่บทเรียนโดยการนำดินสอกี่แท่งมามัดรวมกันอ่ะใครมาก่อนตอบได้ไหมดินสอกี่แท่งมามัดรวมกัน
ไว้ด้านใต้ เรียนเรียน สิบ
อ่าสิบแท่ง เมื่อนำดินสอสิบแท่งมามัดรวมกันแสดงว่าหนึ่งมัดมีดินสอกี่แท่งอ่ะบอกเพื่อนหน่อยจ้ะเด็กๆ
ข้อต่อไป
อ่าจากสิบแท่งมามัดรวมกันดินสอก็ยังคงเป็นสิบแท่งเช่นเดิมนะลูกนะ ไม่ใช่ว่าเอาสิบดินสอสิบแท่งมามัดรวมกันแล้วกลายเป็นยี่สิบไม่ใช่นะลูกนะดินสอหนึ่งมัด มีสิบแท่งก็จะต้องนับได้เท่าเดิมก็คือสิบนั่นเองนะคะเมื่อกี้เราเข้าสู่บทเรียนจำนวนที่หนึ่งที่เราเรียนไปก็คือจำนวนสิบเอ็ดนะคะ เด็กๆเมื่อกี้ที่เพื่อนเรียนไปนะคะ มีคนเข้ามาไม่ทันนะคะ
เอาเร็ว
มีไข่สิบฟองกับหนึ่งส็องอ่าสิบกับหนึ่งรวมกันเป็นสิบ
สิบเอ ด
สิบเอ็ดนะคะเวลาเราเขียน
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
นะคะเวลาเราเขียนเลขสิบเอ็ดจะมีหนึ่งสองตัวนะคะ ตัวหลังเรียกว่าหลักหน่วยตัวข้างหน้าเรียกว่าหลักสิบอ่าเราก็เลยเขียนว่าสิบเอ็ดมีหนึ่งกับหนึ่งอ่าส่วนเลขไทยก็มีเลขหนึ่งไทยสองตัวนะคะ
หนึ่งสองตัว
ตัวหนังสือก็คือสออีบอสิบอเอดอ
สออีบอ
เอ็ดนะคะเด็ก จ้าเหลือสองนะ
สอ อีบอ
อ่ะ
สิบ
เหลือสองนาทีการบ้านมีกี่หน้า
สอเอดอเด็ดสิบ
อ่ะ
เหลืออะไร
เอ็ด
ใช่แล้วการบ้านมีกี่หน้าเด็กๆอ่ะการบ้านมีสาม
นะ
การนั่งมีสามหน้า
หน้านะ อ่ะหนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งศูนย์เก้าอ่านว่าหนึ่งร้อยเจ็ดหนึ่งร้อยแปด
ศูนย์เจ็ด หนึ่งศูนย์แปด หนึ่งศูนย์เก้า
ร้อยเก้า นะคะ แล้วเดี๋ยว
เอ๊ะ
นะคะ เจอกันอีก
มัน
มออี
ทีกี่โมง
มีหน้าเป็นแบบไหนวะ
เจอกันอีกทีสิบโมงนะลูกนะ เจอกันอีกทีสิบโมง
ยังไม่เสร็จครับคุณยังเหลืออีกเลย
อ่า ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ไป
นะคะ หนูมีเวลาทำตั้งตั้งหนึ่งวันนะ ถ้าใครยังทำไม่เสร็จไม่เป็นไรก็ให้ถึงเย็นเลยนะคะ
ยังเหลือหนึ่งข้อ
ขอให้เขียนสวย เขียนสวยๆนะคะเขียนสวยๆเดี๋ยวเจอกันตอนกี่โมงอ่ะ
ไม่รู้ หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์
ส่งสัญญาณหน่อยกี่โมงลูก เจอกันอีกทีกี่โมง
สิบ
สิบเก้า
สิบโมงนะคะ อ่ะ ใครจะไปห้องน้ำใครจะไปทานข้าว ใครจะทำงานต่อนะคะ
กินไอติมก่อน
อ่ะ ภาพแรกไว้แค่นี้ก่อนนะคะเด็กๆ
บ๊ายบาย
แล้วเดี๋ยวเราเจอกันตอนสิบ สิบโมงนะคะ
สิบ โม
โอเคไหมอ่ะบ๊ายบาย
ง
เจอกันตอนสิบโมงนะคะ สวัสดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ